จ้ะ ได้มาใหม่ออมชมพูสวยไหม อันนี้ยายพินไปซื้อมาใหม่ จะเรียกว่าซื้อก็ไม่ถูกหรอกเนาะ ไปขอแบ่งปันมาดีกว่า ป้าแกดูแลไม่ไหวไงแกก็เลยแบ่งขายมาให้ยายพินเนาะ กระถางหนึ่งอันนี้ออมเงินออมทองจ้ะ แล้วมีออมชมพูมาต้นหนึ่ง
ไปเอาโทรศัพท์ของเอ็นมาให้หน่อย
อันนี้ออมชมพู แล้วจากนี้ ยายพินซื้ออะไรมามั่งวันนี้ ยายพินซื้อไอ้นี้มา เศรษฐีขอดทรัพย์มา เจ้าของขายให้ยายพินมา40 บาทเนี่ย สวยมาก แกบอกว่าแกปลูกมานานแล้วมันไม่ยอมขอด แกบอกว่าถ้าเกิดคนที่ปลูกแล้วจะรวยจะถูกหวยเสริมโชคเสริมลาภแล้วก็ ต้นนี้ก็จะขอดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่นี้แกปลูกแล้วไม่ยอมขอดไงแกก็เลยขายให้ยายพินมา40 บาท แกบอกว่าอย่าคิดว่าเป็นราคาซื้อขายเลยเพราะแกปลูกมานานปี2 ปีแล้วต้นเนี้ย แกบอกว่าแบ่งกันดูแลแกดูแลไม่ไหวเนาะ ยายพินได้มรกตดำมา แล้วก็ได้ ออมเงินออมทองออมชมพูมาวันเนี้ย นี่ให้ดูด้วยหรอก แล้วนี่ยายพินเอาอันนี้ไปแลกแกมาไง อันนี้ไปฝากแกรวยไม่เลิก รวยไม่เลิกดำ เพื่อนๆอาจจะมีกันอยู่บ้างเนาะรวยไม่เลิกสีเขียวแต่อันนี้รวยไม่เลิกดำจ้ะ หายากอยู่เหมือนกันนะ แล้วอันนี้อยากอวดดิ บอนกระดาษหรือบอนกันงูเนี่ยสวยมากเลย อันนี้ได้มาฟรี ยายพินมีหลายต้นอยู่นะ อยากอวดอันนี้นี่ มหารวย มหารวยป้าแกแถมมาให้นะเนี่ย เป็นน่าจะเป็นไม้โชว์หัวจ้ะป้าแกปลูกไว้ในกระถางมันแคบเนี่ยกระถางลูกนี้ยายพินมารื้อออกจ้ะ ก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าพูดว่าเราไปปลูกตั้งโชว์หัวจะสวยมากเลยจ้ะกระถางแบะ วิธีขยายพันธุ์ก็ไม่ได้ยากเลยเนี่ยจ้ะเนี่ย เขาแตกเห็นไหมเนี่ย เขาแตกขึ้นข้างมาเนี่ย สวยมาก มหารวย เขาอยู่ในตระกูลเดียวยายพินว่าตระกูลเดียวกับไอ้ รวยไม่เลิกอะจ้ะ คล้ายกันมาก เดี๋ยวพาไปดูฝักมรกตดำอีกยายพินได้ไหมต้น บอกถ้ามีเนี่ยเศรษฐีคอดครับก็ต้องมีเศรษฐีใกล้งอนคู่กันยายพินก็ได้คู่ได้ไหมเนี่ย จะมืดๆไปหน่อย เขาสวยนะเนี่ย เศรษฐีไส้งอนของยายพินนี่เพิ่งจะเลี้ยงได้ 3-4 เดือน 3 เดือน สวยไหมจ๊ะ
ไปไหนอ่ะ
นี่จ้ะมรกตก้านดำ กวักมรกต มันจะมีก้านเขียวนะแต่อันนี้ก้านดำก้านจะออกดำจ้ะถ้าอยู่อย่างนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นจะไม่เห็นชัดนะว่ามันดำแต่ถ้าเกิดคู่กับอย่างเขียวแล้วก็จะดำชัดเจนมากเลย ได้มาเมื่อเช้านี้ จันดำสวยไหมจ๊ะ เริ่มงามแล้ว เริ่มแตกหน่อแล้วมี3หน่อยายพินแคะไปให้แม่ยายพินแล้ว มาอวดเฉยๆอยากอวด มหาโชค สวยๆงามดีจังเลย
ได้ตักมาชิ